หนึ่งสิ่งที่ทำให้ชีวิตคนแตกต่างกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจเรียนเปลี่ยนชีวิตเพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิต อยู่กับโค้ชนุชมั่งคั่งค่ะ อะไรทำให้คนคนหนึ่งเนาะถึงแตกต่างจากกับอีกคนหนึ่งเนาะบางคนจน บางคนรวยทำไมบางคนมีความสุขจังทำไมบางคนมีความทุกข์จัง อะไรกันที่ทำให้คนสองคนค่ะ ถึงแตกต่างกันเคยสงสัยไหมคะ วันนี้ค่ะโค้ชนุชจะมาแบ่งปันนะคะ ในสิ่งที่ตัวโค้ชนุชเองค่ะ ก็ได้เรียนรู้เองนะคะ แล้วก็เห็นตัวเองชัดเจนด้วยเช่นกันนะคะ ว่าวันนี้ค่ะ ตัวเราเนาะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ต้องบอกเลยวันนี้คนเราเนาะเราเจอสิ่งต่างๆ มากมายเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือวันนี้ คนที่ชีวิตเขาแตกต่างไปนะเพราะอะไรวันนี้เขาให้บทสรุป กับเรื่องราวในชีวิตที่เขาได้เจอแตกต่างกันค่ะ บางคนยกตัวอย่างเช่น บางคนนะคะ เจอ เหตุการณ์ร้ายๆเนาะเจอถูกโกงเป็นหนี้ ถ้าเกิดวันนี้คนที่หนึ่งเนาะใน A เนี่ยให้บทสรุปกับตัวเองว่าโหฉันโดนทำร้ายฉันเป็นเหยื่อ เนี่ยค่ะเขากำลังให้บทสรุปที่ไม่ดีกับชีวิตตัวเอง มันก็จะทำให้เขาได้เจอกับเรื่องราวร้ายๆแบบนี้ตลอด ก็จะกลัวก็จะหนี กลัวว่า ไปทำธุรกิจอะไรนะเขาก็จะกลัวว่าเขาก็จะถูกโกงแบบนั้นนะคะ แต่กับอีกคนค่ะ ถ้าเกิดเขามองเนาะมองแล้วก็ให้บทสรุปใหม่ว่าขอบคุณนะกับเหตุการณ์นี้เนาะที่ทำให้ฉันรู้ว่าวันนี้เวลาที่ฉันจะร่วมลงทุนธุรกิจกับใคร ฉันจะต้องศึกษาเขาให้ดีพอเพื่อที่ฉันจะไม่ได้พลาดแบบนี้อีก เห็นไหมคะทุกคนวันนี้ในกอนะสิ่งที่เราเห็นคือเขาทำตัวตกเป็นเหยื่อค่ะทุกคน ส่วนในขอ เขาทำตัวเป็นผู้ที่เหนือปัญหาไปแล้วค่ะ เพราะเขามองว่าอันนี้คือมันเป็นบทเรียนให้กับเขาเพื่อที่เขาจะได้เติบโตแล้วก็พัฒนาต่อไปอีกนะคะ ในการที่จะลงทุนในครั้งถัดๆไปที่เขาจะไม่ได้พลาดแบบนี้อีก คุณเห็นอะไรไหมคะ ในกอกับในขอสิ่งที่เขาต่างกัน วันนี้ค่ะชีวิตคนเราค่ะ เราก็มีเรื่องราวคล้ายๆกันเนาะคนเราก็มีปัญหาคล้ายๆกันไม่ต่างกัน แต่สิ่งที่ทำให้คนสองคนต่างกันก็คือในเรื่องของการที่คุณให้บทสรุปค่ะ ที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงขึ้น มีความสุขขึ้น รวยขึ้น คุณจะต้องให้บทสรุปทุกเรื่องราวในชีวิตของคุณในแง่บวก ในแง่ที่ดี ในแง่ที่ส่งเสริมตัวเองให้พัฒนาให้เจริญงอกงาม เพราะฉะนั้นฝากไว้นะคะสำหรับใครก็ตามที่วันนี้คุณยังรู้สึกว่าชีวิตฉันไม่ดี ฉันยังจนอยู่ฉันยังเศร้าอยู่ฉันยังทุกข์อยู่ลองกลับมาดูตัวเองนะคะว่าวันนี้ในทุกเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตคุณ คุณให้บทสรุปแบบไหนกับชีวิตตัวเอง ฝากไว้ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นเข้ามาติดตามนะคะที่เพจเรียนเปลี่ยนชีวิตเพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิตเราจะมีเนื้อหาสาระดีๆนะคะ มาแบ่งปันที่เพจนี้นะคะติดตามนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากแชร์และแบ่งปันออกไปค่ะสวัสดีค่ะ